หนูเริ่มอัดเลยนะลูกนะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกิจกรรมของเราต่อเลยนะคะ ข้อที่ค้างไว้ก็คือข้อที่ห้า ข้อที่ห้า ขายนมได้ ยี่สิบห้า แพ็ค ได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในหนึ่งแพ็คมีนมหกกล่อง นมหนึ่งกล่องราคาเท่าใด นะคะ ราคาเท่าใด ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงก่อนคะ ข้อนี้ ขั้นตอนแรกเริ่มจากอะไรก่อนคะ เอาเราเอาอ่าจำนวนเงินที่ขายได้เนี่ยตั้ง ใช่ไหมคะ หารด้วย นะคะ หารด้วยราคานม นะคะ ที่ขายได้ก็คือขายได้ทั้งหมด ไม่ใช่ราคานมค่ะ จำนวนแพ็คที่ขายได้ก็คือขายได้ ยี่สิบห้า แพ็ค เริ่มจากเอา หนึ่งพันห้าร้อย ตั้ง หารด้วย ยี่สิบห้า ก่อน นะคะ หารด้วย ยี่สิบห้า ก่อน จากนั้น นะคะ เขาบอกว่าในหนึ่งแพ็คเนี่ยมันมีหกกล่อง นะคะ เขาอยากรู้ว่านมหนึ่งกล่องราคาเท่าใด นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยเอานะคะ ราคาที่ขายได้ ราคาของนมเนี่ยนะคะ มาหารด้วย ราคาของนมหนึ่งแพ็คนะ มาหารด้วยจำนวนกล่องก็คือหกกล่องใช่ไหมคะ หนึ่งแพ็ค เราถึงจะรู้ว่า นมหนึ่งกล่องมันราคาเท่าใด อ่ะ ก็เขียนวิธีหาคำตอบเลย หนึ่งพันห้าร้อยตั้ง หารด้วยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็มาหารด้วยหกก็คือ นมกล่องมันจะเข้ากับเท่าใด ถ้าเขาให้เขียนวิธีหาคำตอบเราเขียนแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้คุณครูอยากรู้คำตอบว่าอ่าวิธีหาคำตอบตรงนี้มันจะได้คำตอบเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเด็กๆคิดช่วยกันค่ะ คิดช่วยกัน ดูช่วยกันเลย ตอบช่วยคุณครู เลื่อนแป๊บนึงนะคะ ขอเลื่อนที่ชัดแป๊บนึง ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูก
สิบบาทครับ
หนึ่งพันห้าร้อยตั้งหารด้วยห้าได้เท่าไหร่คะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่เข้ามา
หนึ่งพันห้าร้อยตั้งหารด้วยห้า
ในวงเล็บหกสิบค่ะ
ก่อนนะ คุณครูเขียนตรงไหนผิดหรือเปล่า อ่ะเราก็เอาหนึ่งพันห้าร้อยตั้ง นะคะคุณครูขอเอากระดาษทด ทดด้านข้างแล้วกันเนาะจะได้มองเห็นชัดเจน เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย ตั้งหารด้วยห้าเอาหารสั้นแบบนี้ห้าสามเป็นสิบห้าห้าศูนย์ได้ศูนย์ข้อนี้ก็คือสามร้อย นะคะเพราะฉะนั้น นะคะ โอ้ยยี่สิบห้าไม่ใช่ห้าขอโทษทีตัวนี้ต้องเป็นยี่สิบห้าอืมวิธีการหารเราหารยังไงคะ เราท่องสูตรคูณแม่ยี่สิบห้าไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องหารนะคะเราก็ใช้การประมาณการเอาการประมาณการจาก การคูณนั่นเองเราใช้คุณสมบัติ ความสัมพันธ์กันระหว่างการคูณกับการหาร ขอลบก่อนตรงนี้ อ่านะคะ อ่าเราก็นะคะตั้งคูณแบบใช้การประมาณการเอาอ่ะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณอะไรมันจะได้หนึ่งพันห้าร้อยนักเรียนก็ลองนะคะเริ่มจากอะไรก่อนเอาเป็นหกก็แล้วกันหกคูณห้าเป็นสามสิบใส่ศูนย์ทดสาม หกสองสิบสองบวกตัวทดสามก็เป็นสิบห้าอ้าวได้สิบห้าพอดีเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ยี่สิบห้าคูณหกก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ในวงเล็บเท่ากับเท่าไหร่คะ
หกสิบค่ะ หกสิบ
หกสิบ นักเรียนคะเวลาที่นักเรียนคูณแบบที่ทำเมื่อกี้เนี่ยคุณครู กะประมาณการเอาเฉยๆเพราะฉะนั้น นะคะเราต้องใช้การกะประมาณการไม่ใช่ว่าคำครั้งเดียวแล้วจะได้คำตอบเลยนะคะไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวได้คำตอบเลยนะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องใช้เวลาในการทำ นะคะอาจจะคูณครั้งแรก นะคะอะไรที่คูณแล้วมันลงท้ายด้วยศูนย์อย่างเงี้ยนะคะนักเรียนก็ใช้ตัวที่มันใกล้เคียงที่สุดนั่นเองนะคะ ก็ลองทำหลายๆครั้งนะ อ่าตัวนี้ได้หกสิบทีนี้เอาหกสิบ ตั้งหารด้วยหก หกคูณอะไรได้หกสิบคะ หกสิบเป็นหกสิบถูกไหมเพราะฉะนั้นนมหนึ่งกล่องมันราคาเท่าไหร่ลูก
สิบค่ะ สิบ
สิบหน่วยเป็น
บาท
บาทถูกต้องใครทำมาแล้วบ้างข้อนี้ ใครที่ทำมาแล้วบ้างคะ
ผมครับ
หนูค่ะ
ผมทำได้
ใช้คำตอบของตัวเองไหมลูก
ผมก็เหมือนกันครับแต่ผมใช้วิธีแตกต่างจากครู
อ่า นะคะใช้วิธีการเดียวกันไหมคะ
ผมเอาหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อย ผมเอาหนึ่งพันห้าร้อยคูณหกแล้วก็หารยี่สิบห้าครับ
หนึ่งพันห้าร้อยคูณหกหารยี่สิบห้ามันจะได้ให้ขอบสิบไหมลูก
ไม่
โอ้
ถ้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคูณหกค่ามันต้องมากขึ้น ตัวนี้หารแล้วหารอีก
ไม่ใช่
ยังไงมันก็จะต้อง อ๋อ เดี๋ยวก่อน ได้เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ
ได้อยู่คิด
ถ้าคุณครูลองเอาหนึ่งพันนะ
เอานี่คิดก่อน
มังกรบอกว่า
เอา เอาหก
เอา
เอา
มังกร
คิดจำนวนแพ็คก่อน
คิดจำนวนแพ็คก่อนครับ
แล้วก็เป็นกล่อง
แล้วก็เป็นกล่อง
อันนี้มังกรคิดเองหรือเปล่า มังกรต้องคิดเองนะ ต้องฝึกคิดเองนะคะ เพราะว่าเวลาที่อยู่ในห้องสอบเนี่ยไม่มีใครคิดให้นะ
อ่ะ
คิดจำนวนกล่องก่อนใช่ไหมคะ เอาหนึ่งพันห้าร้อยไปคูณกับหก ใช่ไหม
ใช่ครับ
คูณกับหกใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยเอามาหารกับยี่สิบห้า ก่อนนะ หารแล้วมันจะได้คำตอบเท่าไหร่ครับอ่ะคุณครูถามก่อน
สิบครับ คำ
สิบเหรอ หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อัน
พันห้าร้อย เอาใหม่นะ หนึ่งพันห้าร้อยตั้ง คูณด้วยเท่าไหร่นะ
หกครับ
คูณหก
ใช้
หนึ่งพันห้าร้อยคูณหก
คูณหก
มันก็ได้เท่ากับ เดี๋ยวก่อนนะคะคุณคิดก่อน
หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
เก้าพัน หนึ่งพันห้าร้อยคูณหก มันได้เก้าพันนะ เก้าพัน เอามาหารยี่สิบห้า ยังไงมันก็ไม่ใช่สิบแน่นอน
ห้าร้อยหารหก
มันต้องเป็นสามร้อยหกสิบสิ
ครับ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นคิดดีๆค่ะ ตัวนี้คือเขาหา หาวิธีคิดไม่ใช่คูณแน่นอนลูก ต้องเป็นหารครับ ถ้าเกิดว่าทำในวงเล็บก่อน
หารหก
หารหก
ถ้าคูณกันหนึ่งพันห้าร้อยคูณหก มันได้เท่ากับเก้าพัน เก้าพันหารยี่สิบห้าก็ได้เท่ากับสามร้อยหกสิบนะ อืม
หารหกได้ร้อยห้า
เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะ ดูดีๆ ปิดก่อนนะคะครูขออนุญาตปิดก่อน
ครับ
ไปต่อข้อที่ ข้อที่หกเลยนะคะ คุณแม่มีลูกสามคน ทุกๆเช้า คุณแม่ต้องให้ค่าขนมแปดสิบบาท ทุกวันจันทร์ <coughs> นะคะ ทุกวันจันทร์ อ่า ทุกวันจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ คุณแม่จะต้องจ่ายค่าขนมรวมกันทั้งหมดกี่บาท นะคะ รวมกันทั้งหมดกี่บาท อ้าว คุณแม่มีลูกสามคนใช่ไหมคะ มีลูกสามคนนะคะ แล้วก็ให้ค่าขนมคนละแปดสิบบาท เพราะฉะนั้นเฉพาะค่าขนมสามคนเนี่ย ก็เอาจำนวนคนไปคูณด้วยจำนวนเงินที่ให้ มันก็จะรู้ว่าหนึ่งวันเนี่ยมันเป็นกี่บาทใช่ไหมคะ จากนั้นเขาอยากรู้ว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ คุณแม่จะต้องจ่ายเงินรวมกันทั้งหมดเป็นกี่บาท จันทร์ถึงศุกร์คือกี่วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์กี่วันลูก ห้าวันถูกไหมคะ อ่า ห้าวัน เพราะฉะนั้น อยากรู้ว่ารวมทั้งหมดแล้วมันเป็นกี่บาท ต้องเอาไปทำอะไรคะ เอาจำนวนเงินของแต่ละวันไป ไปทำยังไง นี่ให้เวลาคิดตั้งสามสิบนาทีแน่ เอาไปทำยังไงลูก <coughs> บวกหรือลบหรือคูณหรือหาร ถ้าหนึ่งวันมันเป็นเท่านี้บาท แล้วห้าวันมันจะเป็นกี่บาทก็ต้องเอาไปคูณกับห้าใช่ไหมคะอยากรู้ทั้งหมดเลยว่ามันเป็นกี่บาท
คูณ
ไม่ใช่อยากรู้แต่ละวันถูกไหมลูก จะเป็นเท่าไหร่อ้าวก็เอาสามไปคูณแปดข้างในวงเล็บก่อนแปดสามเป็นยี่สิบเอ็ดตัวนี้ก็เท่ากับสองร้อยสิบใช่ไหมคะ เอาศูนย์ในข้างหลังแปดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดตัวที่อยู่ในวงเล็บก็คือสองร้อยสิบ สองร้อยสิบมันก็คือเงินที่คุณแม่ให้ทั้งสามคนในทุกๆวันนั่นเองในแต่ละวันนั่นเอง วันหนึ่งคุณแม่ต้องให้สองร้อยสิบบาทใช่ไหมคะ คนหนึ่งก็ได้คนละแปดสิบบาท
สองร้อย
อ่า ทีนี้อยากรู้ว่าห้าวันเป็นเท่าไหร่ก็เอาสองร้อยสิบไปคูณด้วยห้า สองร้อยสิบคูณด้วยห้าวิธีการคูณก็คือ เอาศูนย์ไว้ข้างหลังเลย หลังสุด
หนึ่งพันห้าสิบค่ะ
แล้วก็เอายี่สิบเอ็ดคูณห้าได้เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันห้าสิบบาท
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ก็คือหนึ่งพันห้าสิบหน่วยเป็น
บาท
บาทนั่นเอง ได้คำตอบเท่ากันไหมคะ <coughs> โอเค อ่ะมาดูข้อถัดไปนะคะ เมื่อกี้เป็นการดูวิธีหาคำตอบต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นแสดงวิธีทำนะคะ เป็นการแสดงวิธีทำตัวนี้คุณครูเคยให้ทำในห้องเรียนแล้วนะนะคะ ทีนี้มาทำด้วยกันว่าทำยังไง วิธีการทำทำยังไง สหกรณ์โรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้กำไรจากการขายสมุด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ จากปากกา เจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท หากนำเงินกำไรมาปันผลให้สมาชิกจำนวน เจ็ด คน จะได้คนละกี่บาท วิธีการทำข้อนี้ทำยังไงคะ เริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจากเขียนก่อน
เริ่มจากอะไรก่อนคะอ้าวลองพูดมาเริ่มจากทำยังไงก่อน ก็เริ่มจากเอาสิ่งที่โจทย์ให้มา สิ่งที่โจทย์ให้มาดูว่ามันมีกี่อัน สิ่งที่โจทย์ให้มันมีทั้งหมดสามอย่างใช่ไหมคะ
สองค่ะ
อันนี้เป็นโจทย์ปัญหาสองขั้นนะ การหาคำตอบแบบสองขั้นนะคะแต่สิ่งที่โจทย์ให้ก็คือมีสามเงื่อนไข
เอ้ยสองสอง
สหกรณ์โรงเรียนแห่งหนึ่งได้กำไรจากการขายสมุด ขายสมุดได้เท่านี้ นี่ อันที่หนึ่ง อันที่สอง ขายปากกาได้เท่านี้ อ่า นะคะ อันที่สามนะคะ เอากำไรมาปันผลให้สมาชิกเจ็ดคนคนละเท่าๆกันเนี่ย จะได้คนละกี่บาทนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ต้องหาก่อนว่าเงินที่ขายได้ทั้งหมดแล้วเนี่ย ยอดรวมทั้งหมดมันคือกี่บาท ถูกไหมนะคะ ยอดรวมทั้งหมดมันคือกี่บาท นักเรียนเขียนตัวที่เป็นประโยคสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะแสดงวิธีทำนะ จะได้รู้ว่าเราจะต้องทำขั้นตอนในการทำเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะ ถ้าเป็นข้อนี้เนี่ยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะเอาไปทำเราเอาไปใช้คิดหาคำตอบเนี่ยเราทำยังไงก่อนคะ มันก็เริ่มจากเอาสมุดนะคะ ที่ขายได้เนี่ยหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ เอาไปรวมกับเท่าไหร่คะเจ็ดร้อยแปดสิบหกก็คือกำไรที่ขายปากกาได้ใช่ไหมคะ สมุดกับปากการวมกันอ่านะคะ จากนั้นรวมกันแล้วได้เท่าไหร่ ค่อยเอาไปทำอะไรคะ
ค่อยเอาไปหาร
เอาเงินปันผลมาแบ่งให้สมาชิกจำนวนเจ็ดคนคนละเท่าๆกัน มันคือการ
หาร
หารถูกต้องเก่งมากลูก อืม ก็เอามาหารเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือทำในวงเล็บก่อนหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าบวกเจ็ดร้อยแปดสิบหกใช่ไหมคะ
ค่ะ
หารเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เวลาที่เขียนแสดงวิธีทำนักเรียนเขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะคะ แล้วก็เว้นบรรทัดด้วยที่เขาเว้นมาเวลาที่ทำเนี่ย ตัวที่เป็นวิธีทำเนี่ยนะคะเขาเว้นบรรทัดให้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากอ่ะขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกก็คืออ่ะเราเขียนสิ่งที่โจทย์ให้ก่อน สหกรณ์โรงเรียนแห่งหนึ่งได้กำไรจากการขายสมุดใช่ไหมลูก
สหกรณ์ได้กำไร จากการขายสมุด
อืม
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าบาท
ต้องสหกรณ์โรงเรียนได้กำไรจากการขายสมุด
สมุด
เราก็ตั้งไว้หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าหน่วยเป็นบาท
บาท
เว้นระยะให้มันห่างกันไม่ใช่เขียนติดกันยาวไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกเขียนแม้แต่เขียนตรงนี้ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขียนบรรทัดต่อๆกันไปเรื่อยๆตัวหนังสือ แล้วตัวเลขก็ติดกันไปขายสมุดแล้วก็ตัวเลขต่อกันมาเลยแบบนี้คนที่อ่านคนที่ตรวจคำตอบคุณครูที่ตรวจคำตอบแล้วอ่านไม่เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้มันเข้าใจ จากปากกาถูกไหมคะ
จากปากกาเจ็ดร้อยแปดสิบหกบาท
จาก ต้องเจ็ดร้อยแปดสิบหกหน่วยเป็นบาทใส่บาทด้วยห้ามลืมเด็ดขาดนะคะอ่าแล้วเราค่อยมาหาว่าได้กำไรทั้งหมดเป็นกี่บาทถูกไหม
ค่ะ
จะได้กำไรทั้งหมดเขียนลงไปนะ ถ้าเกิดเปิดเปิดเอ่อเปิดเรียนแบบออนไซต์วันจันทร์นี้นะคะ เปิดมาแล้วต้องเสร็จทุกคนนะ เพราะว่าคุณครูเฉลยครบทุกหน้าแล้วนะคะ จะได้กำไรทั้งหมด วิธีเขียนก็คือเราก็เอาหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าตั้งบวกด้วยเจ็ดร้อยแปดสิบหกได้เท่ากับเท่าไหร่ เราทำแบบนี้ก็ได้ หรือ
ค่ะ
หรือเราทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่
เอามาบวกกัน
เขียนเป็นการแสดงวิธีทำแบบนี้เลยค่ะ นี่
ค่ะ
อ่า ทำแบบนี้เลย นะคะ อืม หน่วยตรงนี้ก็เป็นบาท รวมกันแล้วได้เท่าไหร่คะ
สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ถูกต้อง นะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไป ปันผล อุ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ
สี่สิบ อย่างนี้ เป็นเหมือนผู้ชายแบบแน่ๆนอน อ้าว มีใครอยู่ไหมเนี่ย สวัสดีเฟนต้า
หวัดดี
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ย ฮัลโหล อะไรกัน คิดถึงเพื่อนเหรอ คิดถึงเพื่อนวันจันทร์ก็ได้เจอกันแล้วลูก นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ เราได้เงินที่เป็นจำนวนเงินรวมของกำไรที่ได้แล้ว จากนั้นนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยเอา ค่อยเอา อ่า เขาบอกว่านำเงินกำไรมาปันผล ถูกไหมคะ นำเงินกำไรที่ได้มา ปันผลให้สมาชิกในสหกรณ์ ก็เขียนลงไปต่อเลยค่ะ ปันผล ให้สมาชิก
สมา ชิกสหกรณ์เจ็ดคน
เจ็ดคน อ่า เจ็ดคนก็เขียนให้ตรงกัน จะได้คนละ จะได้คนละกี่บาท วิธีการก็คือใช้วิธีการหารถูกไหมคะ เราก็เอา
สองร้อย สองพันหนึ่งร้อยห้า
เอาอะไรคะสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าตั้ง
สามสิบห้า
หารด้วย
หารด้วยเจ็ดเท่ากับ
เจ็ดใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ก็ต้องอยู่ข้างล่างนะคะ อืม อันนี้จะได้คนละกี่บาท อุ้ยเดี๋ยว
สามร้อยห้าค่ะ
สามร้อยห้า
ได้แล้วรวดเร็วมากเลย เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า เจ็ดศูนย์ได้ศูนย์เจ็ด สามร้อยเท่าไหร่นะ เจ็ดห้าเป็นสามสิบ
สามร้อยห้า
ร้อยห้า
ห้า สามร้อยห้า ถูกไหมคะ อ่า หน่วยเป็นบาท ถูกไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นตอบ ก็เขียนตอบลงไปนะคะ สมาชิกสหกรณ์จะได้เงินปันผลคนละ สมาชิกสหกรณ์จะได้เงินปันผลคนละสามร้อยห้าหน่วยเป็นบาทนั่นเอง ตัวนี้ก็เขียนคำตอบลงไปแบบนี้ โอเค นี่คือข้อที่หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีใครยังเขียนไม่เสร็จไหมคะ
เราเขียนเสร็จแล้วค่ะ
โอเค อ่ะ คุณครูไปข้อต่อไปเลยนะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ อ้าว มาดูต่อเลย ข้อที่สองโจทย์ถามว่าอะไรคะ สากล เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่สากล
รถ
อ่า เอ่อ รถอะไรคะลูก
รถ หก
รถหกล้อ สามารถขนอิฐได้เที่ยวละ
หกล้อ สามารถขน
สองพันแปดร้อย ก้อน ในแต่ละวันนะคะ สามารถขนอิฐได้หกรอบ ถ้าขายอิฐก้อนละสี่บาท ในหนึ่งวันจะได้เงินกี่บาทนะคะ จะ จะได้เงินกี่บาทในหนึ่งวัน วิธีการทำทำยังไงเอ่ย ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนยังไงคะข้อนี้ ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เขียนยังไงข้อนี้ หนึ่งเที่ยวได้ทั้งหมด
รถ
สองพันแปดร้อย ก้อน
ค่ะ
ถ้าหกเที่ยวหรือหกรอบมันจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ เออ มันจะได้ทั้งหมดกี่ก้อน หากี่ก้อนนะคะ วิธีการก็คือถ้าเกิดหนึ่งเที่ยวมันแค่ สองพันแปดร้อย ถ้าหกเที่ยวจะเป็นเท่าไหร่เราก็เอา สองพันแปดร้อย ไปทำอะไร
เอาสองพันแปดร้อยคูณหกครับ
คูณหกถูกต้อง เก่งมากลูก สองพันแปดร้อย ไปคูณหกก่อนนะคะ เราถึงจะรู้ว่า
แล้วก็มาคูณสิบ
รวมกันแล้วเนี่ย มันได้ทั้งหมดเป็นกี่ก้อน ใช่ไหมคะ มันได้ทั้งหมดเป็นกี่ก้อน
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไป ถ้าอยากรู้ว่าเอาไปขายได้เท่าไหร่ ก็ต้องมารู้ก่อนว่าอิฐหนึ่งก้อนเนี่ยมันขายได้สี่บาท ถ้าอิฐจำนวนทั้งหมดที่เราทำได้เนี่ย มันจะเป็นเงินกี่บาท ก็ค่อยเอาไป คูณกับอะไรคะ คูณกับราคาของอิฐหนึ่งก้อน ถูกไหม วิธีทำก็เริ่มจากอะไรคะ เขียนสวยๆนะ วิธีทำแสดงวิธีทำลงไปเนี่ย เริ่มจากอะไรก่อนลูก อ่าก็เขียนลงไปสิ่งที่โจทย์ให้ รถหกล้อ ตรงนี้ถ้าเราบอกว่าโอ้ยขี้เกียจเขียน คิดออกมาได้แล้วอะ เขียนคำตอบเลยได้ไหม ได้ ถ้านักเรียนอยากได้คะแนนแค่สองคะแนน เขียนลงไปเลยสองส่วนสิบนะคะ วิธีทำตรงนี้เขาให้เราเขียนเพื่อที่จะเราดูกระบวนการคิดของเรา ถ้านักเรียนสามารถอธิบายกระบวนการคิดว่าเราคิดแบบไหนได้ นักเรียนก็ได้คะแนนเต็มค่ะนะคะ เพราะว่าการได้คะแนนเอ่อได้คำตอบมาถ้ากับค่าคำตอบมันถูกเนี่ยนะคะ คุณครูที่มาตรวจข้อสอบนักเรียนไม่รู้นะ ว่านักเรียนคิดเองไหมหรือว่านักเรียนไปเอามาจากไหนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือขั้นตอนกระบวนการที่ให้ทำนะคะทำไม